เสียนะครับ จะวิ่งจากนี่นะครับ วิ่งจากนี่ผ่านตัว EGR cooler นะครับ ตัวนี้นะครับ พอไอเสียนะครับ มันวิ่งเข้าไปเจอน้ำหล่อเย็นนะครับ มันจะลดอุณหภูมิของไอเสียก่อนเอาห้องเผาไหม้มันก็จะลงไปนู่นครับ ตัวด้านล่างลงไปในผสมกับท่อร่วมไอดีนะครับ ถ้าเราอุดจุดเดียวนะครับ หลายๆ คนบอกว่าอุดจุดเดียวก็คืออุดแค่จุดนั้น อุดจุดนั้นนะครับ ผมไม่แนะนำเลยครับ เพราะอะไรครับ ถ้าเราอุดแค่จุดนั้นจุดเดียว แปลว่าเขม่าไอเสียนี่ครับคือจากจุดนี้ มันยังจะวิ่งเนี่ยครับ มันยังจะวิ่งเข้าไปแลกเปลี่ยนความร้อนแลกเปลี่ยนความร้อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนบอกว่ามันก็ไม่เป็นอะไร เพราะยังไงนี่ครับเขม่าไอเสียมันก็ไม่ลงถูกครับเขม่าไอเสียไม่ลงแต่อะไรครับ เมื่อเวลาเราใช้งานไปนานๆใช้งานไปเรื่อยๆ ชุดนี้นะครับ มันเกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนเขม่าแลกเปลี่ยนกับน้ำเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ไปนานๆเลขมาเยอะๆท่อมันผุท่อมันผุคราวนี้ครับ แปลว่าเขม่าที่เราไม่ได้อุดจากจุดนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปผสมกับน้ำหล่อเย็นนี่นะครับ คือสาเหตุ ว่าทำไมผมถึงบอกว่าอย่างน้อยๆต้องอุดต้นทางกับปลายทาง ถ้าไม่อุดต้นทางเขม่านี่ครับ มันเข้าไปแลกเปลี่ยนความร้อน กลายเป็นว่าเขม่าชุด EGR ที่วนกลับมานี่ครับ มันผสมกับน้ำหล่อเย็นเรา นี่ครับคือเหตุผลว่าทำไมต้องอุด2จุด